สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะคะตอนนี้ช่องปลายพระยานิวทีวีออนไลน์นะคะเรานำท่านผู้ชมนะคะเข้ามาชมภาพบรรยากาศนะคะการทำครัวตำบลนะคะของชุมชนที่นี่ซึ่งจัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ เอ่อเรียกว่าประสบปัญหาสถานการณ์โควิดหรือผู้ที่ติดเชื้อโดยเฉพาะนะคะซึ่งเป็นโครงการหนึ่งที่มีความน่าสนใจแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทางบ้านวันนี้เรานำเสนอภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมชมนะคะแล้วก็พร้อมจะบรรยายภาพบรรยากาศไปอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ในขณะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้คือเจ้าหน้าที่นะคะพ่นยาฆ่าเชื้อนะคะบริเวณที่ทำครัวนะคะเพื่อให้ปลอดจากเชื้อโควิดนะคะแล้วก็เป็นการป้องกันด้วยนะคะ และภาพบรรยากาศที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือแม่ครัวนะคะที่เดินทางมาจาก ในแต่ละบ้านในชุมชนนี่แหละค่ะมาช่วยกันทำครัวเพื่อ เรียกว่าทำอาหารให้กับผู้ที่โดนกักตัวจาก เป็นกลุ่มเสี่ยงหรือว่าผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงนะคะแล้วต้องโดนกักตัว สิบสี่ วันนะคะทีนี้ ทางตำบลเนี่ยก็มองเห็นว่าจริงๆเราน่าจะมีโครงการที่ช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาเรื่องสถานการณ์โควิดนะคะ โดยที่ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็น ทีมคณะแม่ครัวนะคะที่เดินมาเดินทางมาจากในชุมชนนี่แหละค่ะมาช่วยกันนะคะโดยที่ก็ทุกคนมาด้วยจิตอาสาไม่มีค่าตอบแทนใดๆนะคะท่านใดสะดวกท่านใดว่างนะคะก็ มาช่วยกันทำกับข้าวด้วยแล้วก็แพ็ค อาหารนะคะบรรจุลงในกล่องนะคะเพื่อนำไปให้ผู้ที่กักตัว สิบสี่ วันตามนโยบายของภาครัฐนั่นเองค่ะ ค่ะนี่คือรายนามผู้บริจาคสิ่งของนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวสารเป็นปัจจัยต่างๆในการที่นำมาซื้อวัตถุดิบนะคะในการปรุงอาหารครั้งนี้มาทั้งจากภาครัฐหน่วยงานเอกชนนะคะห้างร้านต่างๆนะคะผู้ที่มี จิตศรัทธาอยากจะร่วมด้วยช่วยกันนะคะเพื่อให้ผู้ประสบปัญหาในการกักตัวในช่วงที่ โดนกักสิบสี่วันเนี่ยนะคะได้รับประทานอาหารกันแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนน้อยที่สุดนะคะโดยกลุ่มชุมชนนะคะของ ตำบล อ่าวลึกเหนือนะคะก็เรียกว่าช่วยกันนะคะระดมทุนรวมถึงผู้ที่เห็นความสำคัญในจุดนี้นะคะก็มาร่วมบริจาคให้ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะและตอนนี้เราอยู่กับท่านกำนันนะคะชนะพัฒน์คงชนะนะคะซึ่งเป็นกำนัน ตำบลอ่าวลึกเหนือนะคะอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะคะเดี๋ยวจะให้ท่านพูดถึงโครงการนะคะสำหรับการตั้งโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรคะ
ครับ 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 ครับวัตถุประสงค์ที่ทำโครงการนี้ผมผู้นำท้องที่ หลายๆท่าน มองเห็นว่า คนที่โดนกักตัวสิบสี่วันเนี่ย
ค่ะ
เขามาจากพื้นที่เสี่ยงหนึ่ง มาปุ๊บบางคนตกงานมา
ค่ะ
ไม่มีเงิน แม้แต่เจือกซื้อข้าวก็ไม่มี
ค่ะ
ก็เลยคิดว่า ทำโครงการครัวตำบลขึ้นมา ทำข้าวกล่องไปแจก สิบสี่วันดูแลเขาวันละสองมื้อ
ค่ะ
เพื่ออย่างน้อยให้เขากักตัวอยู่ที่บ้านเขามีข้าวกิน
ค่ะ ค่ะ
จะทำเป็นถุงยังชีพมันก็ไม่ตอบโจทย์เพราะว่า เขาต้องไปซื้อพริกเขาต้องไปซื้อกะปิซื้อน้ำปลาอีกก็ไม่ตอบโจทย์เอาเป็นข้าวกล่องอย่างนี้เลย
ค่ะ
อย่างน้อย คนที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงทั้งหมดที่เข้ามาอยู่ในตำบลเนี่ย เขาได้อยู่เป็นหลักแหล่ง ถ้าเกิดใครมีอาการผ่านไปสักอาทิตย์มีอาการไข้หรือว่า สุ่มเสี่ยงเขาได้โทรหาหมอมารับตัวไป
ค่ะ
อ่าแก้ไขทันเวลาพอดีโดยที่ไม่ต้องไปติด คนอื่นแต่ถ้าไม่ทำอย่างนี้เขาก็ไม่อยู่บ้านเขาก็อ้างว่าเขาไม่มีข้าวกินเขาไม่มี
ค่ะ
อะไรหลายอย่าง เขาก็ต้องเที่ยวทั้งตำบลไปโน่นไปนี่ถ้าเกิดเป็นสักคนติดทั้งตำบล
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคิด คิดที่เริ่มมาก็เลยระดมทุนทีนี้ทุนก็มาจากไหนไม่มีงบภาครัฐช่วย ระดมทุนก็เนี่ยทีมงานผู้ใหญ่อปตหลายคนห้างร้าน นักธุรกิจเขาก็บอกว่าเออทำเถอะเขายินดีสนับสนุน
ค่ะ
เป็นเรื่องดีอย่างน้อยก็เปรียบเสมือนล็อกดาวน์คนที่มาจากพื้นที่
ค่ะ
ให้เขาอยู่บ้านสิบสี่วัน จบเลย ครบสิบสี่วันคุณไปไหนก็ได้
ค่ะ
ถ้าคุณไม่มีอาการป่วยแต่ถ้าป่วยคุณก็ไม่ไปติดใคร
อืม
อ่าอย่างนี้ก็เลยสบายใจคนในตำบลก็ไม่ต้องหวาดกลัว
ค่ะ
อ่าเนี่ยคือเหตุผลที่ทำตรงนี้ขึ้นมา แต่ถ้าถามว่า ได้ผลไหมบางคนเขาก็บอกว่าได้ผลนะ ถือว่าเขามีข้าวกินเขาไม่ออกไปไหนสิบสี่วันนี้เขายอมรับตัวเองได้อะ
ค่ะ
เพราะว่าไม่ต้องไม่ต้องมาอ้างได้ว่าผม ไม่มีข้าวกินผมต้องออกไปซื้อโน่นผมไปซื้อนี่ผมอยู่ไม่ได้ ใครจะดูแลผม ก็ทีมปกครองตำบล
ค่ะ
ร่วมกับท้องถิ่น
ค่ะ
ก็ริเริ่มทำมาตรงนี้ก็วันนี้รู้สึกว่าเป็นวันที่หกวันที่เจ็ดแล้ว
ค่ะ
ที่ดำเนินการมากะว่าตั้งประเด็นว่าสักสิบสิบสี่วันเนี่ยให้ครบสิบสี่วันเนี่ย ก็งบประมาณก็ตอนนี้ก็หลั่งไหลมาอย่างที่ที่เห็นนั่นแหละน้องเห็นนั่นแหละว่า
ค่ะ
รายชื่อผู้บริจาคก็เยอะ เนี่ยเหตุผลที่ทำตรงนี้มา
ค่ะ
ก็อยากถ้าตำบลอื่นมีมีมี มีกำลังมีคนสนับสนุนอยากให้ทำแบบนี้ก็ได้
ค่ะ
อ่าเพราะว่าผมว่าเป็นเรื่องดีนะ อ่าเนี่ยเหตุผลแค่นี้
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้คุยกับท่านผู้ใหญ่ สักหน่อย
ค่ะค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะที่ท่านผู้ชมนะคะจะได้ฟังการสัมภาษณ์นะคะก็คือท่านผู้ใหญ่หมู่ที่หกตำบลอ่าวลึกเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะคะท่านผู้ใหญ่วัฒนาและภูพลนะคะพูดถึงโครงการนี้ที่เราได้จัดทำขึ้นมานิดนึงค่ะ
ครับ ครับก็ภายใต้ความร่วมมือนะครับนำโดยท่านกำนันนะครับแล้วก็ พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชนนะครับทั้งหมดก็ที่ที่เราปรึกษากันเบื้องต้นก็คือว่า ตามที่พี่น้องเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงและกักตัวเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ จำเป็นต้องอยู่บ้านแล้วก็การที่เขาอยู่บ้านนั้นก็คือ ร่วมกันคิดว่า เราต้องตอบแทนเขาก็คือแทนที่ว่าต้องให้เขา ต้องรับภาระเรื่องของ อนอกจากเขาไม่ได้ทำงานแล้วไม่มีไม่ได้ทำอาชีพแล้ว
ค่ะ
ก็คือเขาต้อง ขาดรายได้ ที่ ร่วมคิดกันก็คือว่า เขาต้องมีอาหารกิน
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นการตอบแทนในเรื่องของ เขากักตัวอยู่บ้านเพื่อให้คนทั้งหมด ทั้งให้คนทั่วไปเนี่ยปลอดภัยด้วย
ค่ะ
เราก็ตอบแทนตรงนั้นด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีที่กำนันและก็ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทุกภาคส่วนที่ร่วมมือกันนะครับ
ค่ะ
ทำให้เรื่องนี้ ลดภาวะ ความเครียดของ ประชาชนทั่วไปก็คือถ้ากลุ่มเสี่ยงออกจากบ้านก็คือเขาก็หวาดระแวงนะครับก็ตรงนี้ทำให้ ประชาชนเนี่ยมีความมั่นใจและก็รู้สึกมีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะนี่คือ พูดถึงในแง่มุมของผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงนะคะแล้วก็ต้องโดนกักตัว สิบสี่ วันนะคะแล้วเรามองเห็นว่า นอกจากเขาจะไม่มีรายได้แล้วเนี่ยปัจจัยในค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยเขาก็ยังคงต้องรับภาระอยู่นะคะ ค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะที่เป็นผู้สนับสนุนในการ ทำโครงการในครั้งนี้นะคะให้ท่านแนะนำตัวเองนิดนึงแล้วก็เข้าร่วมโครงการนี้อย่างไรบ้าง
อ่านะครับผมครับสวัสดีครับผมอ่าในนามห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ เค วัน Premium นะฮะ
ค่ะ
อ่าของเราเนี่ยก็คือจะเป็นอ่าในรูปแบบที่ทำน้ำยานะครับอ่าในการฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ค่ะ
นะฮะของประเทศไทยนะครับแต่ด้วยที่ว่าตัวกับผมเองนะครับผมชื่อนายโกวิทขุนศรีนะฮะ
ค่ะ
นะครับผมอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ สิบแปดทับสอง หมู่สองตำบลอ่าวลึกเหนืออำเภอลึกจังหวัดกระบี่
ค่ะ
นะฮะซึ่งเป็นหมู่บ้านของผมนะฮะซึ่งผมอยู่อยู่ที่นี่นะครับมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับแล้วผมก็มองเล็งเห็นว่า
ค่ะ
ไวรัสตัวนี้มันระบาดเพิ่มขึ้นทุกวันยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันในทุกตำบลในทุกอำเภอในทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับผมเลยมี
ค่ะ
เล็งเห็นว่า ในตำบลของตัวกับผมเองที่ผมอยู่เนี่ยมีความเดือดร้อนเรื่องนี้อย่างอย่างมากเลยนะครับอย่างมากนะครับในการแพร่เชื้อเนี่ยเกิดขึ้นทุกวันเลย
ค่ะ
ทางทางทีมของผมนะครับก็คือทางทีมของผมก็จะมีนะครับ พี่เกียรตินะครับแล้วก็ อีกหลายๆท่านด้วยนะครับ พี่อุดมนะครับแล้วก็
ค่ะ
พี่พลกฤษทองบัวด้วยนะครับหลายๆท่านนะครับที่ผมยังไม่ได้เอ่ยนามก็เลยมาคิดกันว่า เราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้หยุดเชื้อตรงนี้นะฮะเราก็เลยตัดสินใจกันว่าเราจะช่วยเหลือในตำบลของเราในตำบลอ่าวลึกเหนือ
ค่ะ
นะครับในตำบลอ่าวลึกเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ของเราเนี่ยเพื่อที่จะหยุดหยุดเชื้อโควิด สิบเก้า ซะนะครับเราเลยเข้าร่วมโครงการกับท่านกำนันธนพัฒน์พงษ์ชนะนะครับซึ่งท่านเป็น กำนันในตำบลอ่าวลึกเหนือของเรานะครับด้วยที่จะทำการหยุดเชื้อทั้งหมดนะครับทุกหมู่บ้านนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะทำการฉีดพ่นนะครับเพื่อทำการช่วยเหลือพี่น้อง ชาวบ้าน ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ของเรานะฮะ ไม่ให้เชื้อเข้ามาในบ้านเราได้
ค่ะ
นะครับผมก็อันนี้เป็นความคิดกันหลายๆท่านนะครับไม่ใช่ผมคนเดียวนะฮะแต่ผมก็คือในนามห้างหุ้นส่วนจังหวัด
ค่ะ
เค วัน พรีเมียมนะครับเป็นผู้ จัดจำหน่ายตัวน้ำยานี้นะครับในประเทศไทยนะครับครับผมครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวท่านกำนันจะพูดถึงผู้ที่ให้การสนับสนุนค่ะ
สนับสนุน ครับ ครับ คือสิ่งที่ต้องขอบคุณ คือผู้ร่วมสนับสนุนสปอนเซอร์ หลายหลายท่านทุกท่านผมไม่สามารถเอ่ยนามได้ ผมในฐานะตัวแทนตำบล และก็ทีมปกครองผู้นำขอขอบคุณ แทนสปอนเซอร์ทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนอ่า เรื่องข้าวปลาอาหาร เงินทองที่มาลงทุน ช่วยในครั้งนี้
ค่ะ
ผม พูดจากใจเลยผมไม่สามารถตอบแทน เขาได้หมด พวกทีมงานผมทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถ ทดแทนให้เขาได้ขอบคุณในความมีน้ำใจจริงๆและสุดท้าย อยากขอบคุณไว้ก็คือแม่ครัว เพราะแม่ครัวนี้เขามาด้วยใจ ไม่ได้มีค่าจ้าง ทุกคน จะผลัดเปลี่ยนเวียนกันมาหมู่โน้นคนหมู่นี้คนก็แล้วแต่ใครจะสะดวก เขาก็มาช่วยช่วยด้วยใจ เขาไม่ได้มีค่าจ้างแต่เขาต้องมาทุกวัน เขาบอกว่าทำเพื่อตำบลของตัวเอง
ค่ะ
ผมก็ สิ่งที่ผมบอกว่าสุดท้ายสุดก็คือแม่ครัว เป็นเฟืองตัวสำคัญตัวหนึ่ง ถ้าไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีแม่ครัว พวกเราก็เดินไม่ได้ สุดท้ายนี้ก็ ขอบพระคุณทุกๆท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะนี่คือข้าวกล่องนะคะที่ทางครัว ตำบลอ่าวลึกเหนือนะคะได้จัดทำก็จะเห็นว่ามีลักษณะของข้าวสองกล่องนะคะแล้วก็จะมีแกงนะคะมีแกงเผ็ดหนึ่งอย่างนะคะมีต้มจืดให้ด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่ทานเผ็ดได้ทานเผ็ดไม่ได้นะคะก็จะบรรจุในลักษณะใส่ถุงให้เป็นแพ็คกิ้งแบบนี้นะคะเพื่อจะ นำขึ้นรถนะคะแล้วก็ไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่กักตัวในแต่ละหมู่บ้านนะคะซึ่งก็ในแต่ละหมู่นี้ก็จะมีการเช็ค จำนวนของผู้ที่กักตัวไว้แล้วนะคะก็จะเห็นว่าแต่ละหมู่บ้านนี่ก็จะมีจำนวนกล่องข้าวเนี่ยไม่เท่ากันค่ะ ค่ะและนี่คือรายนามนะคะผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคนะคะช่วยเหลือการทำ อาหารในครั้งนี้นะคะบริษัทภูทองอันดาจำกัดนะคะคุณนรินทร์ เก่ง ธนทรัพย์นะคะร่วมสนับสนุนครัวตำบลอ่าวลึกเหนือนะคะจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาทค่ะซึ่งให้การสนับสนุนในการทำกับข้าวในครั้งนี้ไปให้ผู้ที่กักตัว สิบสี่ วันนะคะ
อำเภ
นี่คือกลุ่ม แม่ครัวนะคะที่เดินทางมาจากหลากหลายหมู่บ้านนะคะมาช่วยกันนะคะก็เรียกว่าสละเวลาของตัวเองนะคะจิตอาสา แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยจากเชื้อโควิดนะคะและเป็นการสกัดกั้นเชื้อโควิดไม่ให้แพร่ระบาดไปในพื้นที่ต่างๆด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็จะเห็นภาพบรรยากาศของกุ๊กนะคะที่กำลังทำ อาหารนะคะแล้วก็ ในส่วนแพ็คก็แพ็คในส่วนทำก็ทำในส่วนที่เป็นเครื่องปรุงก็หั่นไปเดี๋ยวเราจะเก็บภาพให้ชมพร้อมกันนะคะ ค่ะในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของพี่ๆนะคะที่มาร่วมกันนะคะ เรียกว่าเตรียมอาหารให้สำหรับกุ๊กที่จะต้องปรุงต่อนะคะก็เป็นการ ตอนนี้เรียกว่าแกะละกำนะคะน่าจะทำเป็น น้ำพริกนะคะเพื่อจะใช้เป็น วัตถุดิบในการปรุงอาหารแล้วก็ให้กับผู้ที่กักตัวสิบสี่วัน ค่ะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กับกุ๊กนะคะของที่นี่ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเฟืองนะคะเมื่อเมื่อกี้ท่านกำนันบอกว่าเป็นเฟืองสำคัญในการทำอยากให้แนะนำตัวเองนิดนึงแล้วก็เข้ามาร่วมโครงการนี้อย่างไรค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมนายณรงค์อ่าวลึกเหนือนะครับเป็นตัวแทนของ ตำบลอ่าวลึกเหนือนะครับที่เข้ามา ร่วมในกิจกรรมของชุมชนนะครับของตำบลอ่าวลึกเหนือนะครับสำหรับโครงการนี้ก็คือเป็นครัวอ่าวแต่ครัวตำบลอ่าวลึกเหนือนะครับ สำหรับโครงการตอนนี้มีจุดประสงค์สำคัญก็คือช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดินทางเข้ามาจากต่างจังหวัดนะครับ เขากักตัวนะครับแล้วก็โดยความลำบากที่ว่าการที่เขาต้องไปซื้อ อาหารนะครับจากข้างนอกเนี่ยมันจะเกิดจากเขาเรียกว่ามันจะเกิด ความไม่ไว้วางใจของคนรอบข้างนะครับก็เลยมีโครงการตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้ คนที่เข้ามานะครับในจากต่างถิ่นนะครับเพื่อกักตัว สิบสี่ วันเพื่อความปลอดภัยของชุมชนนะครับและก็สำหรับครัวตำบลอ่าวลึกเหนือเนี่ยนะครับตอนนี้มีผู้สนับสนุนนะครับมากหน้าหลายตานะครับหลายๆ หลายๆเครือข่ายเข้ามานะครับเข้ามาสนับสนุนนะครับ ทั้งเรื่อง อาหารนะครับเครื่องดื่มนะครับและก็ บุคลากรนะครับบุคลากรที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยนะครับทุกทุกท่านมีใจมานะครับทุกท่านมีใจมาทุกคนนะครับ สำหรับครัวตำบลอ่าวลึกเหนือนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับทุกกำลังใจนะครับทุก หน่วยงานนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะหลังจากที่แพ็คข้าวกล่องนะคะ ตามจำนวนของผู้ที่ กักตัว สิบสี่ วันแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่เองนะคะ ก็จะใช้รถนะคะที่ มีเจ้าหน้าที่นะคะ ส่วนที่เป็นฝ่ายปกครองนะคะ แล้วก็รวมถึงในหน่วยของอสมนะคะ เดินทางไปวัดอุณหภูมินะคะ ให้กับผู้ที่รับข้าวกล่องครั้งนี้แล้วก็พร้อมกับวัดอุณหภูมิให้ด้วยนะคะ ว่ามี ความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน หรือว่าต้องกักตัวต่อหรือไม่อย่างไรนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับท่านนายอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะคะ ให้ท่านพูดถึงโครงการในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ครับสำหรับโครงการครัวตำบลวันนี้นะครับก็ สืบเนื่องมาจากใน ช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับซึ่งมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาระลอกใหม่นะครับทำให้
ค่ะ
พื้นที่อำเภออ่าวลึกเนี่ยก็มีผู้ที่เดินทาง มาจากต่างจังหวัดกลับเข้ามายังภูมิลำเนานะครับโดยเฉพาะผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับแล้วก็พื้นที่ควบคุมสูงสุดเนี่ย
ค่ะ
มีเยอะมากนะซึ่งกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่เข้ามาในหมู่บ้านนะครับซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะต้องถูกมาตรการที่ทางจังหวัดกระบี่กำหนดนะครับก็คือการกักตัว สิบสี่ วันนะครับทีนี้ผู้ที่กักตัวในในความหมายของของทางราชการก็คือเขาจะต้องอยู่แต่ในบ้านนะครับอยู่ด้วยตัวคนเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นการนำเชื้อมาสู่ครอบครัวได้
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะมีความลำบากในเรื่องของอาหารการกินหรือว่าไม่มีอาชีพไม่มีรายได้นะครับ
ค่ะ
ทางท่านกำนันอ่าวลึกเหนือรวมถึงทางผู้ปกครองท้องที่ในแต่ละหมู่บ้านก็ได้ร่วมกันคิดว่าทำยังไงที่จะได้ช่วยกลุ่มที่เข้ามาเหล่านี้เนี่ยไม่ให้เขาได้รับความเดือดร้อนหรือว่าลำบากนะครับก็เลย
ค่ะ
นั่งประชุมหารือกันแล้วก็กำหนดว่าทางตำบลและก็หมู่บ้านเนี่ยจะร่วมกันจัดตั้งครัวตำบลนะครับเพื่อที่จะประกอบอาหารนะครับแล้วก็
ค่ะ
นำไปส่งให้กับผู้ที่เข้ามากักตัวในพื้นที่นะเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ที่เข้ามาครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นโครงการหนึ่งที่ทางหน่วยงานทั้งอำเภอนะคะ แล้วก็ ผู้ปกครองท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ประชาชนทั่วไปร่วมกันให้การสนับสนุนและคิดว่าเป็นโครงการที่เป็นการสกัดกั้นเชื้อโควิดด้วยนะคะ
ครับเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิดในหมู่บ้านในตำบลนะครับซึ่ง ผลผลที่เกิดขึ้นก็คือณขณะนี้เนี่ยตำบลอ่าวลึกเหนือที่ท่านกำนันและก็กำนัน ที่ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านดำเนินการเนี่ยยังไม่มีข้อมูลว่ามีผู้ติดเชื้อในพื้นที่ครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่ให้
ครับ ขอบคุณครับ
การพูดถึงเกี่ยวกับสถานการณ์แล้วก็โครงการในวันนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ
ครับ ครับครับ
หมู่ที่หนึ่งนะคะตำบลอ่าวลึกเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ อย่างที่เราเห็นตอนนี้นะคะ ก็คือ นำรถมอเตอร์ไซค์นะคะ มารับข้าวกล่องนะคะ ให้ผู้ที่กักตัว สิบสี่ วันนะคะ ท่านก็เรียกว่าเป็นจิตอาสาแล้วก็ป้องกันผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะเพื่อให้อำเภออ่าวลึกนะคะปลอดเชื้อโดยเฉพาะตำบลนาเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ค่ะ ค่ะนี่เจ้าหน้าที่นะคะ นำรถมอเตอร์ไซค์นะคะมารับข้าวกล่องนะคะเพื่อไปให้ผู้ที่กักตัว สิบสี่ วันนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะและนี่ภาพบรรยากาศทั้งหมดนะคะที่ทางช่องปลายพระยานิวทีวีออนไลน์นะคะได้นำเสนอนะคะให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมนะคะเกี่ยวกับการจัดตั้งโครงการขึ้นมาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ที่กักตัว สิบสี่ วันในพื้นที่ตำบลอ่าวลึกเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ค่ะแล้วก็วันนี้ทางช่องปลายพระยานิวขอนำเสนอภาพบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่อีกครั้งในโอกาสหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ